ไหนที่เอามาตั้งชื่อลูกสาวของยุ้ย
โอ้นึกน้องดาวป่าหนังเสือ
อ่ะ อ่ะมีน้องดาว มีน้องดาว
<laughs>
มีแก่นแก้ว
เยอะมากนะคุณอ่ะ
มี รุ่งทิพย์
โอ้
ผักบุ้ง กุ้งนาง น้อย
เยอะมากเล่นละครเยอะมาก
ตองริ้ว
อ่า
ตองริ้ว
ต้องริ้ว
เศกขระเทวี ตะวันอะไร
<laughs> เล่นเยอะ ประมาณนี้แหละครับผมว่า
ตัวดีนางเอกใช่เป็นตัวนางเอกเลย
ใช่ตัวดีตัวดีตัวดีนางเอกนางเอก
ตัวร้ายก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ชอบนางเอก
ใช่ฮะ
มีความรู้สึกว่าชอบชื่อนางเอกเรื่องนี้จังเลย ดูอบอุ่น ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ให้ทายกัน
ไล่ชื่อนางเอกที่เคยเล่นให้ฟังเลยนะคะ พร้อมกับใบ้แบบตัดช้อยให้นิดหน่อยว่าชื่อที่ชอบก็ชอบชื่อเรื่องด้วยค่ะ ยุ้ย จีรนันท์เปิดให้ทายมาเลยตัวละครไหนจะได้เป็นชื่อลูกคนแรกนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสุดๆแล้วค่ะ เพราะว่าได้เป็นคุณแม่สมใจ อายุครรภ์ตอนนี้ สาม เดือนแล้วค่ะ มีพระเอกในชีวิตจริง ทันธนากรนะคะ ก็ช่วยดูแลไม่ห่าง บอกไม่ให้ถืออะไรเลย ให้เดินไปเลยเป็นเจ้าหญิงเดินไปอย่างเดียวนะคะ ที่สำคัญต้องไม่ให้คุณแม่เครียดค่ะ ที่ลูกสาวมาช้าหลังจากแต่งงานกันมาได้ สี่ ปี ทั้งที่พยายามมาตลอด เพราะว่ายุ้ย จีรนันท์มีบุตรยากค่ะ คาดว่ามาจากการทำงานหนัก แล้วก็ยังมีปัญหารังไข่ข้างหนึ่งอยู่ผิดที่ จึงต้องผ่าตัดแก้ไขนะคะ ในที่สุดก็ทำ ไอ วี เอฟ สำเร็จค่ะ เป็นการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย แล้วค่อยฝังตัวอ่อนไปในครรภ์ซึ่งว่าที่คุณแม่นิยามว่าเป็นพรหมลิขิตละค่ะเพราะว่าลูกสาวมาจากไข่ใบเดียวเท่านั้นค่ะ
นานมาก ตอนนี้สมหวังแล้วค่ะ ยุ้ยปกติหลายๆคนจะเห็นว่าทุกครั้งที่รับบทละครยุ้ยเครียด ไม่ว่าจะนางเอกก็ร้องไห้ นางร้ายก็เครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเครียดมันมีผลต่อร่างกายแน่นอน และเห็นไหมที่คุณหมอบอกอ่ะ
มี
ถ้ายุ้ยไม่ตรวจสุขภาพยุ้ยไม่รู้เลย
มี เขาเรียกว่ามีผลต่อฮอร์โมนอยู่แล้วใช่เพราะความเครียดเราก็สร้างฮอร์โมนไม่ดีออกมาอยู่แล้วนะครับ
มีผลต่อฮอร์โมน ใช่ แล้วก็เห็นไหมว่าร่างกายยุ้ยไม่ได้แข็งแรงอย่างที่ยุ้ยคิด ถ้ายุ้ยไม่ตรวจนี่ยุ้ยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมดลูกเราไม่แข็งแรงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยี่สิบกว่าปีที่เราทำงานหนักมาตลอด พักผ่อนน้อยนอนน้อยเครียด เกิดภาวะที่อายุก็เยอะกว่าผู้หญิงทั่วไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็หลายๆอย่างรวมกัน จริงๆแล้วถ้าหลายๆคนอายุน้อยกว่ายุ้ย หรือว่าไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ทำงานหนักเท่ายุ้ย หรือว่าไม่ได้เครียดเท่ายุ้ยก็อาจจะไม่มีผลแบบยุ้ยก็ได้ แล้วก็ร่างกายของคนเราก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่าความสมบูรณ์ของรังไข่เนาะของคุณยุ้ยเนี่ย
อืม
เหลืออยู่ สิบ หนึ่งในสิบของความสมบูรณ์รังไข่ขั้นต่ำสุด
อืมเบื้องหลังเบื้องหลังค่ะ
<laughs> เบื้องหลังการถ่ายทำท้องแล้ว
<laughs>
ค่ะ
เล่าได้นะ
เออ
ได้เลยค่ะได้เลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เก็บไว้ในใจ
ค่ะ เก็บไว้ในใจเลย
<laughs> กลัวเสียกำลังใจ
ได้ตอนนี้ท้องแล้วสบายใจแล้วค่ะ
สบายใจแล้ว แต่เราโชคดีว่าฝั่งคุณทันเนี่ย ตัวน้ำอสุจิแก work มาก
นี่ยืดเลย
นี่ นี่เดี๋ยวคุยใหญ่เลยนะ คุณหมอพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุยใหญ่เลยนะ
แกแกแก work
เขายังบอกว่า
มีปีกใช่ไหมครับหมอมีปีกด้วย
มากเลยเออ
มีปีกค่ะมีปีก
พอเราเราตรวจแล้วเนี่ยเราเราสบายใจเพราะว่า
นี่
ตัวอสุจิเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์ดีเนี่ยเขาอาจจะช่วย แก้ปัญหาในไข่ได้นะ
อ
ทำให้ตัวตัวอ่อนมันแข็งแรงขึ้นได้
ืม
เนี่ยค่ะความแข็งแรงของไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็สำคัญนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย ในวันคลอดค่ะ คุณยุ้ย จีรนันท์จะอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ ก็วางแผนพักยาวจากงานบันเทิง เช่นเดียวกับฝั่งสามีค่ะ ก็จะหยุดรับงานเหมือนกัน เพื่อเตรียมเป็นผู้ปกครองกะกลางคืนค่ะ ถามว่าจะหายจากงานละครไปนานแค่ไหน ยุ้ยตอบว่า สามถึงสี่ ปีนะคะและที่แน่นอนที่สุดคือเตรียมปรับแผนดูแลร่างกายค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าอายุจะเป็นอุปสรรคในการเลี้ยงลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยุ้ยอายุ สี่สิบสอง ซึ่งถ้าจะคลอดก็สี่สาม
สี่สามครับ
ใช
ใช่ ผม่สี่สามแล้ว
อืม
<chuckles> เลขสี่กว่าแล้ว
<laughs> ในวัยเลขสี่ ถือว่าสำหรับยุ้ยยุ้ยว่าเยอะนะ
เยอะ
แล้วก็หลายๆคนที่บอกว่าอุ้ยอย่างนี้ก็มีหวังสี่ สี่สิบกว่า โอ้ยมีหวังสบายเลยค่ะ ยุ้ยยังท้องได้เลยขนาดยุ้ยท้องยาก ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากๆเลย แล้วก็กะว่าเดี๋ยวคลอดลูกปุ๊บจะต้องบำรุงจะต้องแบบ modify ตัวเองให้
ฟิต
ให้แข็งแรงให้สาวให้สวยอยู่เสมอ
ขึ้น
อืม
กิโลในราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่งฟรีทั่วประเทศรหัส
ช่วงที่พักงานบันเทิงค่ะ ยุ้ย จีรนันท์จะเป็นแม่ค้านะคะ ไลฟ์อยู่ที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยมาก โดยเวลาไลฟ์เนี่ยก็จะได้นั่งอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าหากยืนนานหรือว่าใส่ส้นสูงเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนัก ลูกคนแรกกว่าจะมีได้เรียกว่าไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นการมาของคนที่สอง คุณหมอก็บอกว่าจริงๆเขามีโอกาสทำได้ แต่ว่าถึงเวลานั้นต้องกลับเข้ามาวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ